สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพที่ทุกคนเห็นไป ก็เป็นการถ่ายอาหารแบบง่ายๆนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าเทคนิคเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพแรกกันเลยนะครับ ก็ภาพแรกก็จะเป็นภาพเค้กนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ผมก็ใช้เทคนิคนะครับ แล้วก็โหมดในการถ่ายภาพที่ไม่ยากนะครับ โหมดที่ผมใช้ก็จะเป็นโหมด เอ วี นะครับ โหมดที่ควบคุมรูรับแสงนะครับ แล้วก็ speed shutter ก็กล้องก็จะคำนวณให้นะครับ ผมจะกำหนดแค่สองค่านะครับ ก็คือค่าของรูรับแสงนะครับ แล้วก็ค่าของ ไอ เอส โอ นะครับ ผมจะล็อกเอาไว้เลยนะครับ ภาพแรกภาพนี้นะครับ ผมก็ใช้ค่า F นะครับที่ สามจุดสอง นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ภาพเนี่ยพื้นหลังเนี่ยเบลอมากจนเกินไปนะครับ ใช้ค่า F ที่ สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ใช้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วผมก็ใช้ฉากหลังเป็นแก้วน้ำนะครับ สีสันต่างๆที่ผมสั่งมานะครับ อ่า ส่วนภาพที่สองนะครับ เป็นภาพนี้นะครับ ค่า F ก็ยังเป็น สามจุดสอง เหมือนเดิมนะครับ ไอ เอส โอ ก็ยังเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเทคนิคที่ผมใช้ในภาพนี้นะครับ ก็คือผมถอยแก้วน้ำนะครับ ออกไปให้ไกลจากตัวเค้กมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ข้างหลังเนี่ยมันเบลอนะครับ เพราะว่าเราใช้ค่า F น้อยใช่ไหมครับ สามจุดสอง ข้างหลังก็จะเบลอนะครับ เพราะว่าเราโฟกัสที่ตัวของก้อนเค้กนะครับ แล้วก็ใช้กฎสามส่วนนะครับเข้ามาช่วยนะครับ ผมก็ให้ความสำคัญกับเค้กนะครับ กับจานเค้กเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็ที่เหลือหนึ่งส่วนก็เป็น background ข้างหลังที่ละลายเบลอสวยงามนะครับ อ่า ส่วนภาพนี้นะครับ ผมก็ปรับการวางจานนิดนึงกับแก้วนิดนึงนะครับ ก็คือขยับทุกอย่างเข้ามาหากันนะครับ แต่ว่าผมก็ยังใช้ค่า F สามจุดสอง เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็ถอยออกมานะครับ แล้วก็กดกล้องลงนะครับ ในมุมสายตาของเรามองอาหารนะครับ ก็ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็เหมือนเรานั่งมองอาหารนะครับ เรานั่งเราก็ก้มหน้ามองจานอาหารนะครับ ผมก็ใช้ระยะนี้นะครับ องศาแบบนี้นะครับ ในการถ่ายภาพนี้นะครับ ทำไมผมทำแบบนี้ เพราะว่าผมอยากให้เห็นดีเทลนะครับ ขยับทุกอย่างเข้ามาหากันให้อยู่ในโฟกัสนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะเห็นรายละเอียดไม่เบลอมากจนเกินไปนะครับ เห็นรายละเอียดของเค้กของจานแล้วก็ของแก้วน้ำสีสันก็จะสวยงามนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ ผมก็ขยับจานเค้กนะครับมาด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะให้ด้านหลังนะครับเบลอนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ background ด้านหลังนะครับ ที่มันมี หญ้านะครับชายหญ้าอยู่ริมอยู่ริมน้ำนะครับผมก็เลยขยับทุกอย่างแล้วก็ย่อตัวลงนะครับให้เป็นแนวระนาบมากขึ้นให้เห็นยอดหญ้าด้านหลังนะครับเพื่อที่ข้างหลังเนี่ยก็จะได้หลุดโฟกัสฉากหลังเบลอเป็น bokeh นะครับสวยงามนะครับแล้วเราก็โฟกัสด้านหน้าสุดนะครับก็คือที่ตัวเค้กนั่นเองนะครับข้างหลังก็จะเบลอสวยงามนะครับส่วนภาพนี้นะครับผมก็ขยับตัวเองนะครับไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับก็ย้ายตัวเองนะครับไปอีกมุมนึงนะครับให้มีฉากหน้านะครับเป็นแก้วสีเขียวนะครับแล้วก็มีฉากหลังนะครับเป็นแก้วอีก สองถึงสาม ใบนะครับนะแล้วก็อีกเทคนิคนึงที่ผมใช้ในภาพนี้นะครับก็คือใช้จุดตัดเก้าช่องนะครับเราจะเห็นว่า ผมผมวางจุดตัดเก้าช่องไว้ตรงก้อนช็อกโกแลตนะครับก็จะอยู่ตรงจุดตัดเก้าช่องให้มีจุดเด่นของภาพโดยผ่านจุดตัดเก้าช่องนะครับแล้วก็มีความลึกเป็นมิติของภาพโดยการที่เรามีฉากหน้าแล้วก็มีฉากหลังนะครับภาพก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับส่วนภาพต่อมาเป็นภาพนี้นะครับภาพนี้นะครับผมเริ่มปรับ ค่า f ขึ้นนะครับเป็น f สามจุดห้า นะทำไมผมปรับขึ้นนะครับเพราะว่าจานนะครับมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ในจานเนี่ยมี ค่อนข้างหลายอย่างนะครับผมก็เลยปรับค่า f ขึ้นนะครับ ไม่อยากให้มันเบลอมากจนเกินไปนะครับแต่ ไอ เอส โอ ก็ยังเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ นะแล้วก็โฟกัสที่ก้อนไอศครีมนะครับที่อยู่ในถ้วยสีขาวนะครับก็จะเห็นว่าก็จะอยู่ใกล้เคียงกับจุดตัดเก้าช่องมากที่สุดนะครับเราก็จะมีเส้นนำสายตานะครับก็เป็นร่องของไม้นะครับด้านหลังนะครับมาที่จานนะครับแล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับที่ผมใช้ในภาพนี้ก็คือการเล่นกับแสงนะครับมีแสงพระอาทิตย์อ่อนๆนะครับ ผมถ่ายภาพนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็จะได้แสงพระอาทิตย์อ่อนๆนะครับเราจะได้แสงเงา ในตัวของวัตถุของเราด้วยนะครับแล้วก็ภาพก็จะได้เป็นมิติประมาณนี้นะครับส่วนภาพต่อมานะครับก็ยังอยู่ที่ค่า เอฟ สามจุดห้า นะครับผมก็โฟกัสที่ตรงกลางเลยนะครับก้อน ไอศครีมตรงกลางที่มีธงนะครับตรงนี้เองนะครับแล้วก็ผมก็ใช้ เส้นนำสายตาโดยผ่านร่องไม้ด้านหลังนะครับให้เป็นเส้นนำสายตานะครับนิดหน่อยนะครับมาสู่จานของเรานะครับแล้วก็เล่นกับแสงเงาของพระอาทิตย์ที่ตกกระทบกับอาหารของเรานะครับแต่ว่าเราต้องระวังนะครับเพราะว่าในภาพเราเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะครับมันจะมี ครีมนะครับที่อยู่ด้านขวามือนะครับที่อาจจะหลุดโฟกัสไปได้นะครับเราก็พยายามถ่ายให้พอดีที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเรามาเข้าโปรแกรมแล้วถ้ามันโอเวอร์ไปนะครับเราก็มาปรับแต่งได้นะครับแต่ว่าต้องถ่ายมาให้พอดีมากที่สุดนะครับและภาพสุดท้ายนะครับก็คือภาพนี้นะครับการถ่ายอาหารนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือภาพ Top View นะครับถ่ายจากด้านบนนะครับแล้วผมก็ปรับค่า F นะครับเป็น เอฟ แปด นะครับเพื่อที่จะให้มีความชัดที่มากขึ้นนะครับหรือพูดง่ายๆคือชัดทั้งภาพนั่นเองนะครับ นะแล้วผมก็วางเฟรมนะครับให้พอดีมากที่สุดนะครับนะเล็งให้พอดีมากที่สุดนะครับแล้วก็ใช้ลายไม้แล้วก็ร่องของแผ่นไม้นะครับเป็นเส้นนำสายตานะครับมาหาวัตถุหรือว่าอาหารของเรานะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเทคนิคที่ผมมาแบ่งปันวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมจะสรุปให้นะครับมีอยู่ สองสาม ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกนะครับก็ใช้ค่า F ที่ ไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไปนะครับในการถ่ายอาหารนะครับถ่ายมุม สี่สิบห้า องศานะครับส่วนมุม top view เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ค่า F สูงๆนะครับ เอฟ แปด เอฟ เก้า เอฟ สิบเอ็ด นะครับเพื่อที่จะได้ภาพที่ชัดทั้งภาพนะครับแล้วเราจะได้เห็นอาหารชัดทุกอย่างนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคจุดตัดเก้าช่องนะครับนะกดสามส่วนนะครับแล้วก็เส้นนำสายตานะครับ เข้ามา ประกอบในภาพของเรานะครับภาพของเราก็จะ ดูมีมิติมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ Paokung photo ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไปแล้วครับบ๊ายบาย